พื้นฐานทรัพยากรคือที่สุดของเกม คุกกี้รันคิงดอม กับการกลับมาอีกครั้งของกิจกรรมฤดูหนาวแห่งอาณาจักรคุกกี้ หรือที่รู้จักกันในนาม ยุคทองการค้าเวอร์ชั่นกิลด์ จากที่ผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าพื้นฐานของทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นพวกเลเวลอาณาจักรนะฐานการผลิตทุกอย่างต้องพยายามอัพให้เต็มแล้วก็ผลิตของอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กิจกรรมในลักษณะนี้นะไม่ว่าจะเป็นยุคทองการค้าที่มีการชิงรางวัลเป็นเพชรนะครับ หรือกิจกรรม ฤดูหนาวแห่งอาณาจักรคุกกี้นะ อันนี้เปลี่ยนชื่อกันไปแล้วแต่ครั้ง แต่ว่าจะเป็นในเวอร์ชันของกิลด์เพราะว่าจะเป็นการส่งเพื่อรับแต้มรวมของกิลด์นะครับ เพื่อแข่งการชิงรางวัลนะ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะได้เป็นเพชรนะครับ แล้วก็มีลูกบาศก์ให้ด้วยนะครับ รวมถึงทองและ ลูกและดาวลูกกวาดประสบการณ์นะครับ แน่นอนว่าการจะไปถึงคะแนนพวกนี้เป็นอาศัยแต้มรวมของทั้งกิลด์นะครับ ทั้ง สามสิบ คนนั่นแหละ รวมๆกันแล้วก็มาชิงอันดับตรงนี้นะ อันนี้คือรางวัลใหญ่นะ แต่ว่าในส่วนของเนื้อในนะครับ ในการส่งเนี่ย นอกจากในส่วนของแต้มกิลด์ตรงนี้แล้วอ่ะ ก็คือยังได้รางวัลนะครับ ในการส่งแต่ละชิ้นนะครับ ก็คือจะเป็นหลักๆจะเป็นชิ้นส่วนท็อปปิ้งนะครับ ซึ่งจะแตกต่างไปแตกต่างกันไปตามชนิดของวัตถุดิบนะ บางชนิดได้ท็อปปิ้ง แล้วก็แต่ว่าบาง ในบางชิ้นก็จะได้เป็นพวก ลูกกวาดค่าประสบการณ์นะครับ ก็แตกต่างกันไปแล้วแล้วแต่ชนิดนะ อันนี้เป็น bug นะครับ ซึ่งก็แนะนำคำแนะนำนะครับ พยายามส่งให้หมดเท่าที่คุณมี แต่ว่าดูสต็อกของชิ้นใหญ่ๆเอาไว้เยอะๆนะ เพราะว่าจะได้ทั้งตัวที่เป็นแต้มกิลด์แล้วก็ได้ทั้งพวกรางวัลนะลูกลูกกวาดค่าประสบการณ์กับท็อปปิ้งเยอะๆ ที่สำคัญคือการส่งในแต่ละครั้งอ่ะรอสิบนาทีจะสามารถใช้ตัวเหรียญทองที่คุณสะสมมาจากยุคทองการค้ารอบก่อนๆนะเพื่อรีได้นะครับ เพื่อเร่งความเร็ว แต่นี้ก็ไม่แนะนำนะครับให้ทำบ่อยๆ เพราะว่ามันมีระยะเวลาในการสะสมแต้มประมาณ เจ็ด วันนะ ก็พยายามค่อยๆส่งไปเรื่อยๆ แล้วเข้ามา refresh ทุก สิบถึงยี่สิบ นาทีก็ได้นะ ก็ส่งไปเรื่อยๆตามนี้ ก็คือในช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองก็จะเป็นรางวัลเป็นท็อปปิ้งกับลูกกวาดนั่นแหละ ซึ่งสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะ ไม่กี่เดือน หรือว่าสายฟรีสายเติมน้อยนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมลักษณะแบบนี้กับยุคทองการค้าอีกกันนะ ที่ที่จะช่วยให้คุณสะสมเสร็จท็อปปิ้งกับลูกกวาดค่าประสบการณ์ เพื่อไล่ให้ทันนะ ของคนที่เล่นมานานแล้ว หรือว่าสายเติมหนักอ่ะ ให้ไล่ให้ทันได้ จากวัตถุดิบพื้นฐานที่มีพื้นฐานในการผลิตนะ เท่าๆกันหมดนะครับ ไม่ได้มีใครแตกต่างกันมาก ถึงบอกว่าสำคัญตรงที่เป็นพื้นฐานทรัพยากร ทุกอย่างของเกมเนี้ยมันมีเพื่อกิจกรรมเหล่านี้แหละ พอมาคุณต้องพยายามเก็บเกี่ยวพวกนี้ให้ได้มากนะครับ อันนี้ก็ส่งไป เรื่อย อ่ะ สองช่องแรกจะเป็นวัตถุดิบพวกนี้นะ มาดูช่องที่สามดีกว่า ผมขอเรียกว่า quest ลับนะครับ อันที่สามเนี่ย อย่างอันเนี้ยเป็นเงื่อนไขของผมจะเป็น Kingdom Arena นะ ชนะ สิบ ครั้ง จะได้รางวัล ก็คือเป็นแต้มกิลปกตินะ แต่ว่าจะมีอันนึงก็คือจะ พิมพ์ตัด คุกกี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นของหายากนะ เพราะว่ามันไม่ใช่มีแจกในกิจกรรมทั่วๆไปนะครับ ส่วนใหญ่จะมีในกิจกรรมพิเศษ challenge พวกนี้แหละ ก็พยายามทำให้ครบนะครับ แล้วก็แลกรับรางวัลมา แล้วก็มันก็จะรีใหม่เป็นเงื่อนไขใหม่นะ อย่างนี้ก็จะเป็น ให้คุณดูเงื่อนไขกับของรางวัลดีๆนะ อย่างอันเนี้ย เมื่อกี้ชนะ Kingdom Arena สิบ ครั้งได้พิมพ์ตัดใช่ไหมครับ ถือว่าคุ้ม แต่ว่าเนี้ยชนะ Kingdom Arena ห้า ครั้งอ่ะได้แค่ตัวนาฬิกาลดเวลา ซึ่งเอาจริงแล้วอ่ะตัวเนี้ยมันหาได้ทั่วไป ผมก็จะรีนะ ไม่ไม่ไม่รับนะครับ อ่าแล้วก็หาอันใหม่นะครับ ถ้ารอไม่ได้ก็เร่งนะครับ อ่าอย่างอันเนี้ย รับรางวัลน้ำพุนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าทำง่ายนะ แต่ว่าของรางวัลก็เป็นแค่กล้องโทรทัศน์อันนี้ผมก็ไม่ทำนะครับ พยายามเลือกทำมันที่มันน่าสนใจนะ อ่าอันนี้ใช้เยลลี่ stamina จริงๆก็ทำได้ง่ายๆ แต่ว่าของรางวัลก็ออโรล่าไม่ทำ เนี่ยคุณพยายามอันที่สามเนี่ยคือ key หลักสำคัญนะครับ เพื่อให้คุณหา ของที่รางวัลที่น่าสนใจนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะหาที่มันดีๆแล้วค่อยทำทีเดียว เพราะส่วนใหญ่มันจะใช้เวลาทำนานอ่าอย่างส่งรถไฟเยลลี่หมีสามครั้งเนี่ย ได้ไข่มุกห้าสี ซึ่งหอยตัวเนี้ยไม่ได้หาง่ายนะครับ ก็คือได้จากการขนส่งเรือวันละ สามพันหกร้อย ครั้ง สองลำ อันนี้ผมก็จะรับไว้แล้วเดี๋ยวไปส่งรถไฟเยลลี่หมีทบสามครั้งก็มารับนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลอื่นที่ผมเคยเห็นนะ ที่เคยเห็นก็จะมีพวกอย่างพวกเคยเห็นมีเพชรบ้าง หรือว่าเป็นของรางวัลที่แบบ ไม่ได้หาได้ทั่วไปนะ พวกนั้นนะก็พยายามเก็บเกี่ยวจาก ช่องที่สามนี้เอาไว้นะสำคัญนะครับ ในช่วงเวลาเจ็ดวันเนี่ยคุณสามารถเก็บเกี่ยวทรัพยากรบางอย่างที่ไม่ได้หาง่ายได้จากกิจกรรมนี้อ่าแล้วก็สองช่องแรกก็ยังสำคัญนะครับในการ รับรางวัลเพื่อหาดาวลูกกวาดและเศษท็อปปิ้งนะครับ อ่าอย่างที่บอกให้ความสำคัญกับกิจกรรมพวกนี้ที่มาเป็นระยะนะครับ สุดท้ายนี้ก็คืออย่างไรก็ตามพื้นฐานฐานผลิตนะครับ อย่างที่ผมเคยนำเสนอไปเยอะแยะแล้วนะตอนนั้นคือสำคัญพยายามใส่ใจ โอเคสำหรับวันนี้กิจกรรมนี้นะครับถือว่าน่าสนใจ ก็สำหรับวันนี้นะครับ แค่นี้ ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ